Isak. Es un finalizador consumado. Es Isak. ¡Hala! ¡Gol! Buena posición. Manda Isak. Madre mía. ¡Gol! Isak.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวก่อนอื่นก่อนใดเลยเนี่ยนั่นก็คือทางด้านอเล็กซานโด Isak นะครับโอ้โหอเล็กซานเดอร์ Isak นะชิซันโด มาครับ Isak ร่างนี้นะเป็นร่าง Showtime ร่างแรกของเขานะครับที่มากับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing นะครับ บูทที่แนะนำใส่ก็แนะนำว่าเป็นบูท striker นะก็ขอบคุณก็ของ ไอ ดี มากๆนะครับน้องดังนะครับส่งไออีไม่ใช่น้องดังดิพี่ดังนะครับเรียกน้องมาตั้งนานพี่เขาเพิ่งมาบอกว่าอายุมากกว่านะ <laughs> คือพี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเรียกน้องเหมือนเดิมก็ได้เรียกเพื่อนดีกว่าอายุเขาต่างกันไม่เยอะนะครับก็ขอเรียกว่าพี่แล้วกันนะครับก็ พี่ดังนะส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวอีกแล้วนะครับก็แนะนำว่าใส่เป็น boost striker เนาะแนวทางการอัพผมก็จะอัพแบบนี้นะเน้นค่าพลังไส้ในนะ overall ก็จะถ้า boost โค้ดอะไรสำเร็จใส่ boost อะไรสำเร็จก็จะประมาณหนึ่งร้อยสามนะครับสำหรับ Isak ร่างนี้เนาะนะครับเน้นแบบค่าพลังด้านในนะ โดยครับ Isak จะเป็นกองหน้าที่รูปร่างสูงใหญ่ครับสูงตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรอายุ ยี่สิบห้า เองนะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับเล่นให้สโมสรนะครับนิวคาสเซิลนะครับผมนะมาในสไตล์ goal poacher ตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้าแล้วก็ปีกซ้ายไอ้เชี่ยมึงเล่นปีกซ้ายได้หรอ ขอแค่แนะนำว่าเล่นหน้าเป้าพอร่างนี้นะครับ สำหรับ Isak เนาะ โอ้ก่อน boost เก้าสิบหกครับ boost แล้วหนึ่งร้อยสองมีค่าพลังเกมรุกเก้าสิบสองนะครับ ball control แปดสิบหกนะถือว่ามากนะสำหรับนักเตะที่แบบ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นอ่ะ dribbling เก้าสิบการไปกับบอลแปดสิบสี่ครับจบสกอร์เก้าสิบสองครับส่งสั้นหกสิบสี่ส่งยาวหกสิบสาม heading เจ็ดสิบสามลูกตั้งเตะเจ็ดสิบห้าลูกโค้งแปดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มี speed อยู่ที่เก้าสิบสาม speed ต้นเก้าสิบสี่ถือว่าเยอะนะนะครับสำหรับ กองหน้าตัวใหญ่ๆ Kicking Power เก้าสิบครับ jump เจ็ดสิบสองความแข็งแกร่งเจ็ดสิบหก balance แปดสิบสอง stamina แปดสิบหกนะครับ ใช้สองเท้าได้ high เนาะสกิลที่ได้มาครับ Capri and Turn Sole Control Heading นะครับ Long Range Curler จบสกอร์ท่ายากนะครับตอกส้น First Time Shot นะครับ Phenomenal Finishing นะครับ แล้วก็ Outside Curler แล้วก็สกิลยิงจุดโทษสกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมนะหลักๆก็คือ Double Touch นะครับ Long Range Shooting นะครับแล้วก็ใส่เป็นสกิลอย่าง ผมแนะนำว่าเป็นสกิลอย่าง เมื่อกี้คิดอะไรอ่ะแย่งโหม่งนะครับนะแย่งโหม่งนะ skill แย่งโหม่งอีกหนึ่ง skill เนาะก็จะเป็น double touch long range shooting แล้วก็เป็นทางด้านอ่า แย่งโหม่งนะครับแล้วก็ dribbling shot เพิ่มเติมเข้าไปเข้าไปก็ได้นะอยู่ที่ความชอบเลยก็ถ้าเป็นตัวจริงก็ Fighting Spirit อาจจะถ้าลงสำรองก็ใส่ Super Sub ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะก็ตำแหน่งที่เอามาเล่นก็แนะนำว่าเป็นกองหน้าฝั่งซ้ายนะครับเอามายืนให้ยิงเท้าขวาแบบ มันๆนะครับสำหรับ Isak เนาะแผนที่เอาไว้รีวิวก็จะเป็นแผนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ยืนคู่กับทางด้านมาคัสรัดฟอร์ดเดี๋ยวให้เพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยว่า จะให้รีวิวหรือเปล่ามหาเทพรัดฟอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็ทางด้านแบบเดอะบอยเดี๋ยวรีวิวให้นะมิโตมงมิโตมะเดี๋ยวรีวิวให้เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทางด้านอเล็กซานโดอเล็กซานเดอร์ Isak กันเลยดีกว่าครับไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Isak ครับช็อตแรกแตะลอดตูดเฟอร์จิลฟานไดมาแล้วซัดตู้โมโห ใส่สกอร์ครับแล้วลูกนี้เดอะบอย run โอ้ยไม่ได้ run เนี่ยชิปยกบอลมาให้แล้ว Isak ซัดตู้เบาๆเข้าไปอ่ะโอ้โหเป็นตัวหนึ่งที่หาพื้นที่ได้ดีครับจบสกอร์ได้โอเคมากๆนะครับแล้วก็เป็นกองหน้ารูปร่างสูงใหญ่ที่คล่องและไปกับบอลได้ดีดูเบียดไม่เข้านะโทนี่อดัมนั่นน่ะชนน่ะ ไม่เอาไม่ลงอ่ะโอ้โหดูแล้วเพื่อนจ่ายมาแล้วดูช็อตนี้ครับมาคัสรัดฟอร์ดจ่ายมาแล้ว Isak รับบอลแต่ลอดขาทางด้านเวอร์จิลฟันไดล็อกเข้ามาแล้วซัดโอ้โห หนีมือโยริสเข้ามาเลยครับทุกคนโคตรดีครับตัวนี้ ดูแล้วไซด์ก้อยมาเดอะบอยพักบอลแล้วโอ้โหไม่ต้องพักเลยครับซัดเลยครับตามน้ำมาเลยตามน้ำมาเลยครับบอลเล่ครับโอ้โหโคตรสวยครับช็อตนี้บอกเลยว่าใครที่ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วผมไม่ให้ควรพลาดนะล่างนี้โอ้โหแล้วยิงหนีมือเช็คครับลูกนี้โคตรสวยครับแต่มาช้าไปหน่อยนะมามานาทีที่เก้าสิบเนี่ยโดนนำสองลูกไปแล้วนะ <laughs> แต่ก็ดีครับอย่างน้อยได้ไฮไลท์ Isak นะช็อตนี้โอ้โหสวยจัดครับ และลูกนี้มาคัสรัดฟอร์ดยกมา Isak กระโดดโขกเบาๆโอ้โห เสาตาข่ายไปเลยครับเรียบร้อยครับเป็นประตูไปเลยครับสำหรับ Isak โอ้โหคือบอกเลยว่าได้ครบเครื่องจัดๆตัวนี้ เหมาะแก่การไปอยู่ในทีมสำหรับใครที่ชอบกองหน้าสไตล์สูงใหญ่ที่มีความคล่องมีความเร็วลูกกลางอากาศพอใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Isak ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าชอบนะเฮ้ยมันเล่นง่ายนะมันเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่ การไปกับบอลดีมีความเร็วด้วยนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้ในเกณฑ์โอเคนะอาจจะไม่ได้คมจ๋าๆมากๆนะ สำหรับผมนะก็มีช็อตที่แบบโดนยิงไอ้เขาเรียกว่าอะไรช็อตที่ยิงแบบชนเสาชนคานบ้างเป็นบางจังหวะนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะถ้าได้ใส่ double touch ซัดตู้มเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเบียดกองหลังฝั่งตรงข้ามได้นะเพราะรูปร่างแม่งสูงใหญ่แล้วก็แม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความแข็งแกร่งให้มาด้วยแล้วก็มีความเร็วอีกแล้วก็มีความคล่องด้วยนะข้อเสียสำหรับเจ้าตัวนะครับสำหรับผมก็คืออ่าผมรู้สึกว่าบางช็อตบางอะไรอาจจะไม่ได้คมมากนักนะถ้ามันได้คมมากกว่านี้ถ้าจบสกอร์สักประมาณเก้าสี่ เก้าห้าเนี่ยน่าจะสวยเลยนะครับหรือว่าแบบว่า เพิ่มแบบเป็น very high สองเท้าอะไรเงี้ยน่าจะสวยมากๆนะยิงได้สองเท้านะครับแต่ได้มาขนาดนี้ถือว่าสวยมากๆครับก็ภาวนาให้พี่แกย้ายทีมไปอยู่ในทีมใหญ่ๆเนาะเช่นแบบแบบอาจจะย้ายไปแบบอยู่พวกอาร์เซนอลอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มดีๆฤดูกาลหน้ามาอีกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นสโมสร partner ในเกมเรานะครับจะได้มีค่าพลังเพิ่มขึ้นเนาะแต่เนี่ยได้มาขนาดนี้ยังถือว่าโหดแล้วนะสำหรับผมถือว่าเล่นได้ง่ายใครที่ชอบ Isak เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วสามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้นะไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ถ้าไปเทียบกับพวกลุมจริงๆเอโต้จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะแต่ส่วนตัวผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า ครบเครื่องนะถ้าแบบถ้าเป็นกองหน้าตัวใหญ่อะโหม่งได้มีความเร็วมีความคล่องจบสกอร์โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดีเชื่อมเกมกับเพื่อนได้เป็นบางทีแล้วกันก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวอเล็กซานเดอร์ Isak นะก็ตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณเก้าเต็มสิบนะอาจจะไม่ถึงขั้น เก้าจุดห้า หรือว่าแบบอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็เล่นได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยครับสำหรับ Isak นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะ